ตามความเคยชินของชาวไทย แว่นสายตายาวแบบดั้งเดิมต้องถอดและใส่บ่อยครั้ง เมื่อต้องการมองใกล้และไกล และเมื่อค่าสายตาเปลี่ยนต้องซื้อแว่นใหม่ ซึ่งยุ่งยากและมีค่าใช้จ่ายสูง แว่นสายตายาวแบบพับได้รุ่นนี้เมื่อพับแล้ว มีขนาดเล็กกว่าลิปสติกกับ สามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าสตางค์ได้อย่างง่ายดาย เมื่อจะดูเมนู เล่นโทรศัพท์ หรืออ่านหนังสือพิมพ์ ก็สามารถนำออกมาใช้ได้ทันที มาพร้อมเทคโนโลยีปรับโฟกัสอัตโนมัติจากเยอรมันและฟังก์ชันกรองแสงสีฟ้า สามารถปรับระยะโฟกัสได้โดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องตรวจสายตาที่ร้านแว่นหรือโรงพยาบาล สามารถใช้ได้ทั้งสายตาสั้น สายตายาว หรือแม้กระทั่งสายตาเอียง โดยมีค่าสายตาตั้งแต่ ลบสอง ถึงบวกเจ็ด ไม่ว่าจะดูโทรศัพท์ อ่านหนังสือพิมพ์ หรือขับรถดูป้าย แว่นนี้สามารถให้มุมมองที่ชัดเจน เหมาะสำหรับทั้งคนหนุ่มสาวและผู้สูงอายุที่น่าประหลาดใจ คือแม้แต่คนที่มีปัญหาสายตารุนแรง หลังจากใช้ไป สาม เดือน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้รายงานว่ามุมมองดีขึ้นอย่างชัดเจน คนที่เคยต้องถือข้อความใกล้ๆ ถึงจะอ่านได้ ตอนนี้สามารถอ่านได้ง่ายๆ ในระยะมือ แพทย์ตาให้การรับรองชื่อจริง หากไม่มีผลยินดีคืนเงิน สิบ เท่า คุณจึงสามารถทดลองใช้ได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ แว่นนี้ยังสามารถกรองแสงสีฟ้า และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แม้ใช้งานคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เป็นเวลานาน ตาก็ไม่เหนื่อยง่าย สามารถป้องกันตาแห้งและการลดลงของสายตา เมื่อพับแล้วมีขนาดเท่ากับไฟแช็ก สามารถใส่ในกระเป๋าหรือกระเป๋าเล็กได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะหาที่วางไม่ได้ หาย หรือเลนส์เสียหาย มีความทนทานสูง ดีไซน์ขาแว่นกันลื่น แม้ใส่เป็นเวลานานก็ไม่ลื่นหลุด ไม่เหมือนแว่นสายตายาวทั่วไปที่สั่นไหว ใส่สบาย โครงแว่นออกแบบโดยทีมดีไซน์จากมิวนิกตามรูปหน้าคนไทย โดยใช้วัสดุน้ำหนักเบาที่ใช้ในอากาศยาน แว่นทั้งหมดมีน้ำหนักเพียง สิบแปด กรัม ใส่แล้วแทบไม่รู้สึก ไม่ทำให้จมูกเจ็บ ไม่เป็นภาระต่อจมูก และหู ได้รับอันดับหนึ่งในยอดขายหมวดแว่นตาติดต่อกัน สอง ปี ได้รับการประเมินสูงมาก เลนส์รุ่นพิเศษนี้ผ่านการเคลือบกันฝ้า แม้ขับรถในฤดูหนาวหรือทานหม้อไฟเลนส์ก็ไม่เกิดฝ้า รักษามุมมองที่ชัดเจน สต็อกคงเหลือเพียง หนึ่งร้อย คู่ จำกัดเฉพาะลูกค้า หนึ่งร้อย คนแรก รับกล่องเก็บฟรี อย่าพลาดโอกาสนี้